เจอกันแล้วครับกับผมครับน้าแจ่มแหลมจูเบอร์ครับน้าแจ่ม AZC Original นะครับดูตัวอย่างกันไปเมื่อกี้นี้เป็นไงฮะวันนี้ครับบอกเลยฮะเดี๋ยวจะงงว่าเรามาทำไมนะครับใครที่ติดตามผมมานานจะเห็นว่าเราจะมักจะรีวิวรถสวยๆรถแรงๆแต่วันนี้นะครับรถแรงที่จะมาลองของแรงขวามือครับ Corvette Stingray C8 Cabriolet ล่าสุดครับกับรถ supercar อเมริกันคันนี้นะครับแรงม้าเกือบ 500 แรงบิด 640 นิวตันเมตรนะครับกับเครื่อง 6,200 ซีซีเครื่องวางกลางนะครับช่วงล่างใหม่ทั้งหมดที่ Corvette เขาบอกว่าเจ้าคันนี้จะพลิกโฉมรถ supercar อเมริกันนะครับแต่วันนี้ฮะรถสวยขนาดนี้รถแรงขนาดนี้สิ่งที่เราจะมา test กันนะครับคืออะไรฮะวันนี้ครับผมจะเติมเจ้าน้ำมันบางจาก E20 S EVO แต่จริงๆนะใครที่เคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้ผมเคยทดสอบเจ้าน้ำมันตัวนี้มาแล้วกับ Cayenne Coupe จำได้ไหมฮะคันนั้นจูนแรงม้าระดับ 500 กว่าแรงบิด 1,000 นิวตันเมตรนะครับเรา firm มาแล้วว่าสุดจริงแต่วันนี้ครับเราจะไปลองเจ้าสมรรถนะเจ้า Corvette คันนี้นะครับที่สนามช้าง International Circuit นะครับซึ่งบอกเลยฮะบรรยากาศไม่ต้องพูดเยอะดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับวันนี้คลิปนี้บอกเลยว่าแน่นๆแล้วจะมันแค่ไหนจะเร้าแค่ไหนน้าแจ่มจะขับเวลาเท่าไหร่หลุดหรือเปล่าหมุนหรือเปล่าแล้วเจ้าน้ำมันตัวนี้เติมแล้วแรงขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วไปดูของจริงครับว่า Corvette Stingray C8 ลำนี้วิ่งที่บุรีรัมย์เวลาจะเป็นอย่างไรไปชมครับ เอาละฮะ เป็นไงครับ ไปชมกันแล้วสรุปให้ฟังนิดนึงกับเจ้า Corvette ที่เติมน้ำมันบางจาก E20 S EVO ไป เวลาสรุปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ รอบแรกนะฮะวิ่งไปเนี่ย2นาทีนิดๆ แต่มากดดูเวลารอบที่ผมรู้สึกว่ามันเร็วที่สุดนะครับ กับเวลาที่ 1 นาที 59 วินาทีกับสนามช้าง International Circuit โอ้โห บอกเลยว่าเร็วในมุมของผมนะเร็วเพราะหนึ่งถ้าใครที่ดูคลิปเมื่อกี้นี้ เรายังไม่ได้ขับแบบเต็มที่เต็มเหนียว และจะต้องเอ่ยถึงนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็เคยเอาเจ้าพอรถไฟฟ้า Turbo S ที่แรงเขาเรียกว่าแรงมากๆอันนั้นคือแรงจริงๆเขาจะบอกว่าไม่มีอะไรแรงเท่ารถไฟฟ้าที่แบบโคตรแรงแล้วคันนั้นผมวิ่งไปนาที 50 นิดๆโอ้โหนี่น้ำมัน E20S Evo วิ่งขนาดนี้เลยแล้วอีกคันหนึ่งที่ผมเคยไปวิ่งที่บุรีรัมย์นะครับก็คือ Lamborghini Huracan นะครับคันนั้นเนี่ยผมวิ่ง2นาทีนะสรุปเจ้าคันนี้เนี่ยดีไม่ดีเร็วกว่า Lambo อีกนะครับเพราะ Lambo คันนั้นเนี่ยจริงๆยังเป็นน้ำมันตัวปกติอยู่โอ้แต่คันนี้เราเติม E20S Evo ไปสิ่งที่สัมผัสได้เลยนะครับวันนั้นเนี่ยเราไปเติมมาที่ปั๊มที่หน้าสนามเลยนะครับเขาเรียกว่าเรียวๆสดๆเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ feel จากการที่เราขับมาจากกรุงเทพเนี่ยผมขับมานะผมไม่ได้ขึ้นสไลด์มาหมดถังเติมเต็มถัง E20S Evo เข้าไปในสนามโอ้โหอัตราเร่งความรู้สึกเลยครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ต้องอวยมันอาจจะไม่เห็นแรงม้าเพราะคันนี้ยังไม่ได้ไปวัดนะหลังจากเติมเป็นยังไงแต่ที่เรารู้สึกได้ติดเท้าขึ้น smooth ขึ้นนะครับการออกโค้งรู้สึกว่ารถมันกระชับอัตราเร่งมันดีขึ้นเพราะนั้นช่วงเช้าเที่ยงเนี่ยลองไปแล้วแต่คลิปนี้นะฮะจะมีแค่นี้ไม่ได้วันนั้นเราไปเจอหลายท่านมากๆปรากฏว่าช่วงบ่ายเขามีทดสอบนะครับน้ำมันอีก3ตัวในกลุ่มบางจากแฟมิลี่บอกเลยฮะ ได้ลองทุกตัวจะไม่ test จะไม่ลองนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ real ไปชมบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับเขามีรถมาให้เราลองและการลองเนี่ยบอกเลยว่าปิดเราหมดเลยนะเราจะไม่รู้เลยว่ารถคันไหนเติมน้ำมันอะไรดูมาถึงตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าช่วงหลังนี้พลาดไม่ได้เดี๋ยวไปชมกัน real สดๆแล้วไม่ได้มีผมคนเดียวด้วยนะน้าแจ่มจะทายถูกหรือเปล่าจับ feeling ได้หรือเปล่าไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกระชับกระชับเลยไปชมบรรยากาศในการทดสอบแบบของจริงและที่สำคัญผมไม่รู้เลยนะว่าคันไหนเป็นน้ำมันอะไรพูดตรงนี้ไม่เข้าใจหรอกไปชมบรรยากาศกันดีกว่าไปครับ
ทดสอบ0ถึง80 0ถึง100 แล้วก็0ถึง120 โดยการเหยียบไปครั้งเดียวอะครับ
โอเค จับเวลา0ถึง100 0ถึง80 0 ถึง 100 0 ถึง 120โอเค
80 0 100 แล้วก็ 0ถึง120 ต้องครับ station 2จะเป็นระยะทางนะฮะ0ถึง200 เมตร แบบขึ้นเนินว่าเราใช้เวลากี่เท่าไหร่ เลยครับ
ไปอีกทีชาร์จอีกที ชาร์จอีกทีก็
ประมาณนี้ครับ
พอแล้ว
หมายเลขหนึ่งพร้อมแล้วออกได้เลยครับพร้อมแล้วออกได้เลย
มันก็หน่วงด้วยตัวรถมันเองหรือเปล่าวะเราจะรู้ได้ไงมันแรงไม่แรงวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ววนกลับไปอีกรอบจำไม่ได้แล้วอันนี้คือ
0ถึง200 เมตร
0ถึง200เมตรคืออันนู้นพอดี 200 เมตรโอเค
ถูกต้องฮะพอพ้นไพลอนไปก็คราวนั้นหลังจากนั้นก็ใช้ความเร็วแบบทั่วๆไปลองจับอาการดูฮะ
อ๋อแล้วก็ไปแล้วยาวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะหลังจากนั้นจะไม่มี station ละพร้อมก็ออกได้เลยครับ
อ้าวเฮ้ยทำไมอยู่ๆมันแรงกว่าเมื่อกี้นี่วะเฮ้ย
โอเคครับผม
ฮะ
หมายเลข5นะครับ
ทำไมนี่ดูมันแรงอีกอ่ะ
033 1033
นะครับ โอ้ย นวบงี้ อันนี้ก็คือให้ลองคันเร่งเติมตาอะไรได้
แบบ แบบว่า เหมือนลองใช้หลายๆแบบดูนะครับลองแบบเบรกเยอะแล้วลองจากรอบต่ำๆเร่งเบาๆเร่งเยอะเร่งน้อยลองจับอาการดูฮะแล้วตอนเปลี่ยนอีกคันหนึ่งพยายามทำคล้ายๆเดิม
อ๋อโอเค
เครื่องช่วงเติมน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอีกคันมันจะอีก feel หนึ่งเลยฮะ
อันนี้มันก็ไม่ขี้เหร่นะ
ครับ
อันนี้มันก็ไม่ขี้เหร่เนี่ย มันก็ไม่ขี้เหร่นะเนี่ย เอาละฮะคันแรก ไม่รู้นะผมขับ อันนี้แบบ รู้สึกว่ามันก็ไม่ขี้เหร่นะอันเนี้ย มันก็ไปดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวจะดูอีกคันดิ ถ่ายยากแล้ว
ได้เลยครับ
ครับผม
พร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ลองสิ จับยากว่ะตรงเนี้ย เรียบร้อยผ่านไปแล้ว
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
คนนี้แรงกว่านะ <laughs> อะไรแรงกว่าวะ ดูไม่ออกเดี๋ยวต้องขับแบบเมื่อกี้นี้อ่ะฟืด เชื่อว่าคุณดูไม่ออกจริงเว้ย
ช่วง station ที่สองอะครับ
station ที่2ผมจับเหมือนคันนี้เร็วกว่าเลย <laughs> เอ้ยดูไม่ออกอ่ะ เอาละฮะสุดท้ายผมก็ต้องลองจนได้จากที่เรากะจะลองกันรถของเราเองนะครับ ปรากฏว่าวันนี้เขามีงานตรงนี้พอดีเขาให้ผมไปลองแล้ว2คันคันหนึ่งนะครับ เป็นน้ำมันแบรนด์อื่น เฮ้ยเอากระดาษมาดูเอ้ยเดี๋ยวขอทายก่อนดีกว่าขับ2คันเนี่ยเอาจริงๆนะช่วง0ถึง100ถึง120ความรู้สึกผมเนี่ยจูนรถทุกวันนะครับเราเป็นคนที่จับความรู้สึกรถที่ค่อนข้างที่จะแม่นผมแยกไม่ออกอันนี้ผมพูดจริงนะครับ อย่าโกรธผมนะ0 100อะไรเงี้ยแยกไม่ออกอ่ะแล้วก็0ถึง200เมตรก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกันนะแยกไม่ออกจริงแต่ คันที่2เนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะแรงกว่าแต่ก็ยังไม่ให้อ่ะผมว่ามันพอกันแต่ปรากฏว่าพอหลุดจากนั้นน่ะเทียบกันนะพอมันเริ่มเข้าโค้งเริ่มมีการเติมคันเร่งเอาจริงๆเลยนะคันที่2รู้สึกว่ามันดู smooth กว่ามันไม่ต้องเหยียบเยอะรู้สึกขับง่ายกว่า อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ทายนะผมบอกเลยว่ายากมากๆแต่ถ้าให้ทายจริงๆเนี่ยผมว่าคันที่2เป็น E20 S EVO มาดูดิว่าผมกับไอ้เครื่อง V-Box เนี่ยใครจะแม่นกว่ากันขอดูหน่อยขอกระดาษอ่ะนี่เป็นไงผมบอกแล้วแม่งเท่ากันแล้วดูนี่ความเท่าของผมเนี่ย 6.9 เป๊ะเป๊ะเท่ากันทั้งคู่แล้วรอบ2ที่ผมบอกว่าเท่ากัน คันที่ 2 ดีกว่านิดเดียวซึ่งจุด01เนี่ยให้ยอดมนุษย์มาเวลก็แยกไม่ออกนี่เห็นไหมและอย่างที่ผมบอกพอเป็นช่วงที่กดต่อเนื่องกับเวลาโดยรวมคันขวาว่ะทายถูกว่ะเพราะฉะนั้นนะครับลองแค่นี้ยังรู้สึกแล้วอย่างที่ผมจูนรถทุกวันใครที่ดูช่องผมสม่ำเสมอจะรู้ว่าผมบอกเลยว่าความรู้สึกอาจจะหลอกได้แต่ตัวเลขโกหกไม่ได้ครับเพราะนั้นวันนี้ผมทายถูกนะผมทายถูกคันที่2 E20 S Evo เดี๋ยวฮะ ไอสีเหลืองข้างหลังนี่รถ rolling เหรอครับ
รถ rolling ครับ
รถ rolling นะครับโอ้โหครับผมเราดูรถ rolling ของท่านอื่นกันนะครับ ของเรา สตาร์เบีย นะฮะ รถ rolling ครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไงฮะวันนี้เอารถ supercar รุ่นอะไรมาฮะ
อันนี้Lamborghini Huracan Series S 300D ครับ
โอ้สุดยอดครับของผมนี่เป็น E20 S Evo นะฮะของคุณนี่
<laughs>
Super Evo test น้ำมันอะไรครับวันนี้
วันนี้บางจาก High Premium Diesel S
เฮ้ยแล้วเป็นไงมันรู้สึกป่ะมันรู้สึกป่ะ
อุ้ยคือปกติรถคันนี้ผมใช้งานแล้วดีเซลมันประหยัดใช่ไหมนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยรถมันไม่ค่อยแรงจากเมื่อก่อนนะแต่วันนี้ได้ลองของบางจากดีเซลตัวใหม่เนี่ยพรีเมียมของเขาเนี่ยรู้สึกเอ้ยมันลื่นขึ้นนะ
ใช่เหรอ
ใช่
รู้สึกเลยเหรอ
รู้สึกเลยครับยิ่งใช้ทุกวันเนี่ยแล้วมาเปลี่ยนน้ำมันรู้สึกเลย
มันมีเทอร์โบใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็น่าจะรู้สึกเยอะ
มีเทอร์โบเนี่ยรู้สึกเลย
แวดแวดเลย
แวดเลยครับ
มีหมุนข้างในบ้างไหมเมื่อกี้
ก็เรียกว่าตูดออก
แรง
แรงปิด
แรงจนตูดออก
traction ปิด traction ด้วย
โอเคสั้นๆสั้นๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โจ ครับนะขอบคุณครับครับ
พักดีกว่านะครับพักดีกว่าเดินผ่านมาเราจะไม่แอบสัมภาษณ์เบอร์ใหญ่ไม่ได้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยลองยังครับผม
ครับ ผมเติมของผมมาครับ ตัว 97 ใช่ครับตัว
วิ่งมาอยู่แล้ว เติมรถอะไรมาครับ
SL ครับ
ไอ้ยะ โอ้วันนี้กี่
<laughs>
SL ตัวใหม่ครับผม
เอา SL มา
ลื่นไหมพี่ลื่นไหมเอาจริง
คือ เอาตรงไปตรงมา เราสไตล์เราอยู่แล้ว
ครับ
smooth ขึ้น ลื่นขึ้น อันนี้ยอมรับว่าจากเดิมที่เราเติมมา
ดูมัน
เราเติมมาแบรนด์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นทางเปลี่ยน แล้วก็พอมันหมดละ เราใส่จนหมดแล้วเราก็เติมเจ้าตัว
ของพี่เป็น E20
95 นะครับ
อ๋อ 95ของพี่เป็น97พรีเมียม
97นั่นแหละ ตอนนี้ใส่ 97 พรีเมียมนะครับ
ครับ
ใส่ 97 พรีเมียมมาก็ราคาก็แรงอยู่ แต่เมื่อเทียบกับเขาเรียกว่า feeling ที่มันได้นะครับ ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไป ผมใช้คำนี้กว่า ผมก็เติมมาก็ไม่ใช่ขี้เหร่หรอก ตัวมาก็ 95 ตัวเต็มมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้มา เฮ้ย feeling เรารู้สึกได้ว่ามันลื่นขึ้น
เบาเท้า
ใช่
เบาเท้า
มัน smooth ขึ้น มัน smooth ขึ้นอันนี้เราเห็นได้นะครับ คือรถถามว่าแรงม้า ม้ามันก็เยอะนะ 380 นะครับ 480 นิวตันเมตร 380 แรงม้าใส่น้ำมันแบบนี้ ผมว่ามัน มันคุ้มกับรถ คุ้มกับพละกำลังดีกว่าผมว่าเลี้ยงม้าเยอะมันก็ต้องให้ม้ากินดีอ่ะ
เดี๋ยวผมจะหนีกลับแล้วนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่ต้องเจอผู้บริหารใช่ป่ะผมฝากพี่ถามเลยนะ
ไม่เจอ เอาว่า
ทำไมไม่เอาแม่ง98ไปเลย
ราคาแค่นี้ก็ เติมเต็มถังมานี่ก็ หยอดหยอดจะ3,000แล้วนะ
ไหนๆก็กลับไปสมัยวัยรุ่นละ 98 ไปเลย
อ๋อใส่ ราคานี่ผมว่าราคาแต่นี้
อีกนิดนึง
ผมชอบนะนอกจากไอ้ตัวเนี้ยนอกจากตัวพละกำลังกับความลื่น
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะแล้วก็อยากจะสนับสนุน
ครับ
อันนี้ตรงไปตรงมา
อ่า
มันผ่าน Euro Five
ใช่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 
ตรงนี้แหละที่ผมชอบมากๆเพราะพอเป็น
อ่า
Euro Five เนี่ยรถเราส่วนใหญ่รถนะแจ่มก็เหมือนกันที่ใช้อะมัน
อ่า
Euro Five ธรรมชาติแต่น้ำมันบ้านเรามันไม่ได้
ใช่
Euro Five
มันไม่ Euro Five
ถูกไหมครับคือรถอ่ะเป็น
ใช่
Euro Five แต่น้ำมันไม่ Euro Five มีบางจาก
ใช่
Euro Five ตั้งแต่ E20 ตั้งแต่ตัว 95 นะครับเป็น
อ่า
97 นั่นแหละแล้วก็มาโจดีเซลผ่าน Euro Five หมด
พี่รักโลกอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ผมชอบ
พวกผมเนี่ยหันมารักโลกกันบ้าง
สักนิดเดียว
สักนิดนึง
เพราะ E20 ตัวนั้นน่ะราคามันก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับคือตรงจุดนี้แหละผมชอบว่ารถเนี่ยมัน
ใช่ใช่ใช่
match กับน้ำมันแบบไหน มันก็ต้องใส่ให้ตรงแต่บ้านเราพอดีปัญหายากตัวนี้มา
ใช่ มีแล้วมีแล้วไงก็ขอบคุณมากครับพี่
ตัวนี้แหละขอบคุณครับน้าแจ่มครับติดตาม
แม่ได้ความรู้ครับ ครับผม <laughs> เป็นไงครับชัดเจนผมบอกแล้วว่าน้าแจ่ม AZC นะครับไม่มีคำว่ามาเฟกมาเมควันนี้ได้เห็นเลยว่า1รอบสนามนะครับทำเวลาไปเท่าไหร่กับการเติมน้ำมันบางจาก E20 S EVO นะครับและก็ได้ทดสอบเปรียบเทียบแบบชัดเจนนะครับถือว่าการจับอาการการจับความรู้สึกแม่นพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมจะมาบอกเล่าการที่ผมจะมาพูดว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีชัดเจนครับที่นี่นะฮะใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฮะมาถึงตรงนี้แล้ว กดติดตามกันไว้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและจะให้ดีกดแชร์ให้เพื่อนได้ชมบ้างนะฮะกับสาระเราก็พอมีความรู้เราก็พอได้ความเมามันเราให้คุณเต็มที่มานะวันนี้ครับสรุปเลยนะฮะกับ บางจาก E20 S EVO กับเจ้า Corvette C8 Stingray Cabriolet คันนี้ โอเค ผ่านรู้สึกนะครับและอีก2ตัว3ตัวที่ได้ไปทดสอบก็ถือว่าเห็นผลแทบทุกคันนะครับวันนี้ไปก่อนสั้นๆเดี๋ยวจะยาวเกินไปใครดูไม่ทันวนกลับไปดูใหม่ใครดูไม่สะใจกดแชร์ให้เพื่อนนะครับกับน้ำมันณวันนี้บอกเลยว่าแจ๋วจริงไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะจบแค่นี้เหรอ
อะไรกัน
E20 อ่ะจบแค่นี้เหรอไม่มีอะไรฝากให้กับ
นะ
FC บ้างเลยเหรอ
E20 SEO
อ่า
มีอะไรฝากถึง FC ไหม
ได้
อย่างนี้สั้นๆใครที่จะจูนรถผมเนี่ยจูนรถอยู่ทุกวันนะครับรู้กันอยู่แล้วว่าตัวผมเองเนี่ยจูนรถทุกวันนะครับและปัจจุบันเนี่ยบางคันเนี่ยใช้ E85 E85 เนี่ยมันกำลังจะเลิกผลิตแล้วเพราะนั้นลูกค้าเก่านะที่จูน E85 อยู่อยากจะเปลี่ยน E20 แล้วคำถามเนี่ยเยอะมากว่า E20 เนี่ยแรงไหมคือต้องเข้าใจนะครับสำหรับรถที่มีการจูนกล่องไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือยุโรปนะฮะ 95 ใช้ได้ E20 จูนได้แรงกว่า E85 แรงที่สุด เพราะว่าค่าออกเทนมันสูง ค่าความร้อนมันต่ำ ค่าความร้อนต่ำคือต้องกินน้ำมันมากกว่าเดิม ค่า ออกเทนคือการลดการชิงจุดระเบิดเนี่ยมันสูงมาก เพราะฉะนั้นกลางๆคือ E20 แล้วคนที่พยายามหา E20 ว่าอะไรดี แนะนำใครจะมาจูนกับผมนะวันนี้นะ ที่จะเปลี่ยนจาก 85 เป็น 20 นะครับ หรือจะเปลี่ยนจาก 95 เป็น 20 ไปเติม E20 S EVO ตัวเนี้ย แล้วก็มาจูน เพราะนั้นคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ FC ถามผมเยอะมาก น้ำมันอะไรดี น้ำมันอะไรดี ณวันนี้บอกเลย เติมตัวนี้มา เดี๋ยวผมจูนให้แรงทุกคันนะครับ ไป